วชิราวุธพระมงกุฎเกล้า ชาวประชาก่อกำเนิดลูกเสือมา ข้าเลื่อมใส พวกเราลูกเสือเชื่อชาติไทยเทิดเกียรติพระองค์ไว้ ด้วยภักดี ลูกเสือรำลึกนึกพระคุณ เทิดบูชาปฏิญาณพระกษัตริย์ ชาติชาติ มาเถิดลูกเสือสร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทยตั้งใจตอง
เครื่องแบบชั้นเจ็ดอย่างนั้นลูกเสือยิ่งใหญ่ หมวกหนึ่งใบเสื้อเป็นสองกางเกงเป็นสาม ผ้าผูกคอชิ้นที่สี่ช่างดูงดงามห้าเข็มขัดตามนานเสียชีพอย่าเสียสัตว์ หกถุงเท้าต้องให้ยาวคุมถึงน่อง เจ็ดรองเท้าต้องขัดให้เงาเงางามรู้ขอให้ลูกเสือไทยจำไว้จำไว้เชิดชู เพื่อเชิดชูกิจการงานลูกเสือไทยสวัสดีครับพี่น้องลูกเสือ ระดับชั้นมัธยมครับวิชาต่อไปนี้ที่คุณครูจะเสนอเราคือวิชานะครับวินัยและความเป็นระเบียบเป็นอย่างไรบ้างครับในเรื่องของเครื่องแต่งกายทั้ง7อย่างสำคัญอย่างไรนะครับแล้วเราจะมีวินัยและความเป็นระเบียบเกิดขึ้นอย่างไรตามคุณครูไปครับผม ครับเรามาเข้าสู่ในเรื่องของเนื้อหานะครับวินัยและความเป็นระเบียบวินัยและความเป็นระเบียบเนี่ยจะสอดคล้องในเรื่องของระเบียบแถวไปด้วยซึ่งจะเรียนในคาบต่อๆไปนะครับเรามาพูดคำว่าวินัยและความเป็นระเบียบก่อนเรื่องแรกก็เรื่องของเครื่องแต่งกายนะครับอย่างที่ คุณครูได้เสนอแนะไปในช่วงแรกแล้วว่าเครื่องแต่งกายมีทั้งหมด7ชิ้นนะครับมีทั้งหมด7ชิ้นจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องประดับต่างๆเนี่ยเป็นเพียงองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตำแหน่งทางลูกเสือหรือเครื่องหมายลูกเสือต่างๆที่พวกเราใส่อยู่นั้นเป็นองค์ประกอบ ธงในหมู่เครื่องหมายในหมู่เครื่องหมายกลุ่มกอง วิชาพิเศษนะครับที่พวกเราจะต้องได้ต่อๆไปในการเรียนระดับชั้นต่างๆนั้นอันนั้นคือ องค์ประกอบในเรื่องของเครื่องหมายแต่จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของเครื่องแบบหรือเครื่องแต่งกายเราจะใช้คำว่าเครื่องแบบนะครับเราจะไม่ใช้ว่าเครื่องแต่งกายเครื่องแบบนะครับเครื่องแบบของลูกเสือนั้นมีทั้งหมด7อย่างด้วยกันก็คืออย่างแรกเลยก็คือ1เลยครับหมวกนะครับ2เสื้อ3กางเกงนะครับถ้าเป็นเนรีก็เป็นกระโปรงนะครับ4อะไรครับเข็มขัด นะครับ4เข็มขัดเข็มขัดจะต้องมีเป็น เนตรนารีก็ต้องเป็นนอนอส่วนลูกเสือก็จะเป็นตัวหัวลูกเสือแล้วก็เขียนว่าคำว่าอะไรครับ คำว่าเสียชีพอย่าเสียสัตว์นะครับต่อไปก็อะไรครับต่อไปก็เป็นผ้าผูกคอผ้าผูกคอนะครับพวกเรานะครับเขาเรียกว่าผ้าผูกคอไม่ใช่เรียกว่าผ้าพันคอนะครับถ้าผ้าพันคอคือผ้าพันคอแบบยุวกาชาดก็คือพันพันพันแล้วก็มัดอย่างนั้นก็เรียกผ้าพันคอนะครับผ้าผูกคอเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าของผู้กำกับแต่ถ้าเป็นของพวกเรานั้นก็จะเป็นสีอะไรครับสีเหลืองสีเหลืองเป็นสีสังกัดของกทมนะครับของกทม ของอะไรครับของนนทบุรีนะครับของนนทบุรีกรุงเทพมหานครและนนทบุรีจะใช้สีเดียวกันรวมทั้งปทุมธานีด้วยนะครับใช้สีเดียวอันนี้คุณครูจะพูดใน วงแคบๆของการใช้ผ้าผูกคอของสี เหลืองนะครับถ้าเป็นสมมุติว่าถ้าเป็นจังหวัดสิงห์บุรี พวกเราคิดว่าจังหวัดสิงห์บุรีสีอะไรครับจังหวัดสิงห์บุรีจะเป็นสี แดงนะครับจังหวัดสิงห์บุรีจะเป็นสีแดงแต่ถ้าเป็นสุโขทัยสุโขทัยก็จะเป็นสีม่วง เห็นไหมครับนะเขาจะ แบ่งระบบออกไปถ้าเราไปได้ไปงานชุมนุมแห่งชาติหรืองานชุมนุมลูกเสือเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแต่ละจังหวัดนั้นใส่ผ้าผูกคอไม่เหมือนกันยกตัวอย่างอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งอยู่ ติดจังหวัดประเทศลาวเลย ถูกไหมครับอุบลราชธานีอุบลราชธานีเป็นผ้าคอสีชมพูเห็นไหมดอกบัวตูมนะครับอันนี้คือเรื่องของผ้าผูกคอนะครับผ้าผูกคอเพราะฉะนั้น ผ้าผูกคอที่จะใช้เนี่ยพวกเราสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าแต่ละจังหวัดแต่ละสังกัดจะใส่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือผ้าผูกคอต่อไปครับต่อไปคือถุงเท้า นะถุงเท้าเป็นลำดับที่7ลำดับที่6นะครับแล้วก็ลำดับที่7นั้นเป็นรองเท้านะรองเท้าถ้าเนตรนารีก็จะเป็นถุงเท้าสั้น แล้วก็รองเท้าสีดำแต่บางโรงเรียนก็อาจจะใส่รองเท้าผ้าใบเพื่อการสะดวกนะครับในการเดินการเหินหรือการผจญภัยต่างๆอันนี้เรื่องของเครื่องแบบเครื่องแต่งกายทั้งหมด7อย่างนะครับนี่คือระเบียบนะครับระเบียบส่วนคำว่าวินัยนะวินัยนั้นจะแยกออกเป็น2อย่างด้วยกันนั่นคือวินัยภายใน และวินัยภายนอกเรามาพูดถึงวินัยภายในก่อนวินัยภายในถ้าวันไหนที่เราไม่แต่งชุดลูกเสือนะครับการมาโรงเรียนแต่เช้า การอยู่ในสังคมแต่เช้าการเข้าห้องแต่เช้าการเรียนวิชาอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เข้าตรงเวลาอันนั้นคือวินัยภายในก็คือการที่เราจะต้องรับรู้ในเรื่องของการรับผิดชอบของตนเองนะครับ การอยู่กับเพื่อนถือเป็นวินัยภายในนะครับการทานข้าวถือว่าเป็นวินัยภายในนะครับ การเช็คชื่อรายวิชาต่างๆถือว่าเป็นวินัยภายในวินัยภายในเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเน้นอะไรครับเน้นในเรื่องของการเรียนหรือการใช้สังคมระบบหมู่ ระบบกองระบบหมู่คือการเดิน นะ การเดินเป็นแถว นี่คือวินัยภายในระบบกองเดินเป็นกอง การเข้าฐานต่างๆนั่นคือวินัยนะครับแล้วก็จะต้องเคารพ กฎลูกเสือนะครับกฎลูกเสือก็มีทั้งหมด10ข้อนะครับมี10ข้อนะครับส่วนคำปฏิญาณนั้นมี3ข้อเดี๋ยวเราจะเรียนในเรื่องของเนื้อหาต่อๆไปเรื่องของการสวนสนามอีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวินัยภายในวินัยภายนอกนะครับวินัยภายนอกวินัยภายนอกก็คือการอยู่ในสังคมกลุ่มมากๆนะครับสมมุติว่าเรา จะขึ้น รถตู้ไปต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีรถตู้มาจอดรอใช่ไหมตามคิวเราก็จะมีการเข้าแถวการนั่งต่างๆเนี่ยนะครับเพื่อให้อะไรฮะเพื่อให้ขึ้นเป็นช่วงๆช่วงๆใครอยู่คิวแรกก็ต้องขึ้นใครอยู่คิวท้ายก็ต้องรอถ้ารถตู้เต็มอย่างสมมุติว่าที่เราเห็นอยู่ประจำเลยก็คือรถวินมอเตอร์ไซค์ที่จะเข้าปากซอยเราหมู่บ้านเราเนี่ยเห็นไหมครับบางทีเนี่ยต้องยืนเป็นแถวนะเพื่อรอรถ มอเตอร์ไซค์นะครับหรือที่สำคัญเลยตอนนี้ที่เราพัฒนามาก็คือการขึ้นรถไฟฟ้านะครับรถไฟฟ้าถือว่าเป็นวินัยภายนอกที่เราในสังคมนั้นจะต้อง ทำร่วมกันโดยที่ไม่มีกฎและกติกา เห็นไหมครับไม่มีกฎและกติกาเห็นไหมไม่เหมือนกับวินัยภายในวินัยภายในจะต้องมีกฎนะมีกฎและกติกา ถูกไหมแต่ถ้าวินัยภายนอกจะไม่มีกฎและกติกาแต่เป็นทำเป็นคนกลุ่มมากๆไม่ใช่เป็นหมู่นะครับหรือเป็นกอง การอยู่ข้างนอกนะครับการอยู่ข้างนอกหลังจากออกจากโรงเรียนไปแล้วเนี่ยก็คือวินัยนะครับที่พวกเราจะต้อง ใช้ร่วมกันก็คือวินัยภายนอกเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นวินัยภายนอกหรือวินัยภายในเนี่ยในสังคมปัจจุบันจะต้องใช้ยิ่งช่วงนี้พวกเราคงจะทราบแล้วว่านะครับเชื้อโควิด -19 นั้นระลอกที่ 3 นั้นค่อนข้างจะรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการหาวัคซีนต่างๆเนี่ยแล้วก็การที่จะต้องไป สวอปนะสวอปหรือการตรวจนะหรือไม่ก็ไปที่ ศูนย์นะศูนย์ตรวจเชื้อหรือแม้กระทั่งการฉีดวัคซีนนะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นั่นคือวินัยอะไรครับวินัยภายนอกเขาจะให้เข้าช่องไหนเดินอย่างไรวัดอุณหภูมิยังไงวัดความดันอย่างไรนะครับหลังจากนั้นก็ไปเช็คประวัติหลังจากนั้นก็ไปฉีดพอฉีดเสร็จแล้วก็จะต้องมาเลยครับ มาเลยครับ มาดูอาการสังเกตอาการอีก30นาทีอันนี้คือวินัยภายนอกบางคนเนี่ยเท่าที่คุณครูเคยเห็นนะแล้วสัมผัสมาเนี่ยบางคนอยู่ไม่ถึง30แล้วก็ออกนะเพราะงั้นถ้าหมอเขาให้ทำอะไรเนี่ย เราสามารถจะต้องปฏิบัติตามนั้นอันนี้คือวินัยที่พวกเรานั้นสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นวินัยภายนอกหรือวินัยภายในถ้าเราเอามาขมวดกันมันคืออะไรครับ มันคือ วินัยและความเป็นระเบียบเอาละครับพวกเราคงจะ เข้าใจแล้วครับว่าวินัยภายนอกจะต้องปฏิบัติอย่างไรวินัยภายในต้องปฏิบัติอย่างไรเอาละครับวันนี้คุณครูขวัญชัยนั้นคงจะมีเรื่องเสนอเราเพียงเท่านี้เอาไว้พบกันใหม่อีกคราวหน้าครับ
ลองมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันดูนะคะ ข้อ 1 เครื่องแบบของลูกเสือเนตรนารีมีทั้งหมดกี่อย่าง กอไก่ 6 อย่าง ขอไข่ 7 อย่าง ข้อ 2 วินัยความเป็นระเบียบตรงกับข้อใด กอไก่ วินัยภายในและวินัยภายนอก ขอไข่ วินัยภายใน วินัยภายนอก และวินัยต่อสังคม ข้อ 3 วินัยภายในมีความหมายตรงกับข้อใด กอไก่ วินัยความรับผิดชอบของตนเอง ขอไข่ วินัยความรับผิดชอบของตนเองและคนในครอบครัว ข้อ 4 วินัยภายนอกมีความหมายตรงกับข้อใด กอไก่ วินัยต่อตนเอง ขอไข่ วินัยการอยู่ร่วมกันในสังคม ข้อ 5 วินัยความเป็นระเบียบที่ดีควรเริ่มต้นที่ใด กอไก่ เริ่มต้นที่ตนเอง ขอไข่ บอกเพื่อนให้เริ่มต้นก่อน
เอาละครับพี่น้องลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ครับเป็นไงครับในเรื่องของวินัยและความเป็นระเบียบคงจะเข้าใจแล้วนะครับวันนี้ก่อนที่จะจากกันในชั่วโมงนี้นะครับคุณครูขวัญชัยนั้นมีคติสอนใจมาให้พวกเราเนื่องจากว่าเราเป็นเด็กค่อนข้างที่จะ โตแล้วก็จะรับรู้ในเรื่องของการทำงาน แล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมครับว่าฟ้าฝนเนี่ยมันตกไม่เป็นเวลาเลยนะครับไม่เป็นเวลาบางทีก็ตกบ้างไม่ตกบ้างบางทีก็ มีแดดอยู่เฉยๆก็ตกลงมาบางทีก็ฟ้าร้องก็ไม่ตกนะครับนะเพราะงั้นคุณครูจะ แนะนำว่านะครับบางครั้งนะบางครั้ง ฝน ตกโดยที่ ไม่มีเขา ก็ตก นะครับบางครั้งฟ้าร้อง แต่ไม่ตก บางครั้ง ฟ้าร้องแล้วก็ ฝนตกด้วยนะครับคุณครูจะเปรียบเทียบกับการทำงานนะครับบางคนเนี่ย ไม่พูดเลยนะไม่พูดเอาไปทำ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 ใครสั่งอะไรมาก็ทำใครสั่งอะไรมาก็ทำก็เปรียบเสมือนฝนที่ตกแบบ ไม่มีเขานะฟ้าไม่ร้องแล้วก็ ไม่มีเมฆ อันนี้คือคนที่ทำงานแบบว่าทำงานอย่างเดียวไม่พูด สองครับสองก็คือ ฟ้าร้อง แล้วก็ตก ฟ้าร้องแล้วก็ตกก็หมายถึงว่าคนที่ ทำงานด้วย พูดด้วยทำงานด้วยพูดด้วยนะครับอย่างที่สาม ทั้งครึ้มด้วยฟ้าร้องด้วยแต่ ไม่มีอะไรเลยฟ้าร้องครึ้มด้วยไม่มีอะไรเลยนะครับนะไม่มีอะไรเลยเปรียบเสมือนที่คนที่ว่าไม่ทำแต่พูด ไม่ทำแต่พูดนะเพราะงั้น พวกเราจะเป็นแบบไหนนะครับลองตัดสินใจดูนะครับก็คือ1ทำงานอย่างเดียวเลย2ทำงานด้วยพูดด้วย3ไม่ทำงานแต่ อะไรครับ แต่ก็ยังไปขัดคนอื่นอีกนะครับเพราะงั้นมันสามารถจูนไปในเรื่องของวินัยและความเป็นระเบียบได้ทั้งภายนอกและภายในวันนี้คุณครูขวัญชัยขอเสนอแนะพวกเราเพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าไว้พบกันครับสวัสดีครับ
คำนี้ฟ้ามีพระจันทร์ส่องลาทอแสงงามตาสู่ฟากฟ้าราตรีเข้าค่ายของเรารุ่นนี้สุขเกษมเปรมปีสุขฤดีชื่นบานโนนพี่นี่น้อ
นู่นนี่พี่น้อง
งเรามาร้องเพลงกัน
ให้เรามาร้องเพลงกัน
เพลิดเพลินใจฉัน ฟ้ามีสวรรค์รำไร เราไม่เกียจคร้า
เราไม่เกียจค้าน
นเราทำงานด้วยใจตบมืออย่าช้าประสานใจเราสุขใจจริงๆตบมืออย่าช้าประสานใจเราสุขใจจริงๆ